ซันไลท์ ใช้ล้างจานนะเนี่ย
สันไลสันไลสันไล ไม่สันไลหรอกสันไลก็พอ
เปิดมันใหญ่ได้นะ
เออ เกิดที่ไหนวะเนี่ย น่าจะสะพานล่าง
สะพานบนสะพานบน เปิดบ้านโอ่งเลย
อ๋อบนบนบนพี่บนชั้นอะบน
อ่ะพี่ล่าง
เดี๋ยวเปิดเชื่อมโอ้โหเปิดเชื่อมได้เปิดเชื่อมได้ เชื่อมมีทูบ
เบล เบลบาเรลบา บาเรลบา บาเรลบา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  บาเรลบา บาเรลบา บาเรลบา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  เบล บาราเบล บาราเบลบาราเบลบาราเบล บาราเบล บาราเบล
จุดศาลานะ อ๋อให้ฉันจุดเหรอ
บาเรลบา บาเรลบา บาเรลบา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  บาเรลโอ้ยวิ่งไม่ออก บอกไม่ถูก บาเรลบาทิ้งแล้วนะ
ติมสวดอยู่นะเครื่องศาลา
อ่ะฮะ
เดี๋ยวหาตั้งเครื่องก่อน ผีมาเพื่อน ผีมา ผีมา <laughs> กูบอกว่าผีมา
แล้วมันจะได้ยินไหมล่ะเฮ้ย
นี่ติ๊กบอกมาแล้วนะมันไม่สนใจติ๊กบอกแล้ว
อ๋อติ๊กบอก ทำไมไม่กระซิบข้างหูวะ ติมผีมาอย่างเงี้ย
เออน่ากลัวเกิน
<laughs> เหี้ยโคตรเดือดเลยแล้วไม่อยู่ไกลด้วย
ลากมากลางนะ
ไม่เอา
พี่จุดเสร็จปะน่ะ เสร็จไหม
เจ็ด
โอเคโอ้ยโดนทีนึงเลยเนี่ยโอ้
ทำไมอ่ะ
ออกช้าเกินช้าเกิน
ถามคำเดียวนะว่า
ช่วยด้วย
ตะปูอยู่ไหน เฮ้ยมึงเปิดตะปูอ๋อ
พี่พา
อ๋อ แล้วทำยังไงอะ <laughs> แล้วทำยังไงก่อน
ช่วยด้วย
มาเดี๋ยวนี้
เอ้ยมันหลุดนะ
อืมสวดล่อให้อยู่เนี่ย
โอ้ยไม่
สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสาร
สวดล่อมันก็ไม่เอา
สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควติสวากขาโตภควตาธัมโม
มัน
ตอนนี้ถือว่า
เอาไอ
สันทิฏฐิโก
มันรู้ตัว
ติมอ
อกา
เร็ว
ยู่ใช่ไหม
ลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวิญญูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายะปฏิปันโนภควโตสาวก
ไอ้ผีกระจอก
โอ๊ย นายทำฉันทำไม ถือไม้เพื่อความเท่
สัพเพทวปิสาเจวะ
โอ้โหเครื่องแตก
ทยังปะละนะภะกะสัจจะ สัพเพทวาปิสาเจวะ อาละวะคาทโยปิยะสังฆังตาตังวะสัพเพยขา ปลายันติสุภคสังวะ วชิราวุธังเวสสุวรรณมะกะนะ คทาวุธังอาละวะสักกัจจะ
ไอติมมันสวนเครื่องล่างอยู่นะ เชื่อมใหม่อ่ะ
ทุสาวุธังยะ
อืม
จามนัสสะ นายะยาวุธัง อิเมทิวาสัพเพยขา
สวดศาลาให้อยู่
อืม
ปลายันตินะโมพุทธายะ
ว้าว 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 โอ้โหกันทตาน บาเร็วบา บาเร็วบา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 เร็วบา บาเร็วบา บาเร็วบา บาเร็วบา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  บาเร็วบา
น่าจะเหลือแค่เครื่องโอ่ง
บาเร็วบา
ยังปปาธนาภาคา
บาเร็วบา
ยัง
บาเร็วบาบาบาเต็ม
อารวะ
อ้าวทิ้ง โอเค
อลวกัสสะทุสาวุธัง
ทุกทาง
ยิสวาสัพพยคาปลายันติ
นะโมพุทธายะ
เสร็จครับ เย้ยกำลังปล่อยเมาส์ปล่อยคีย์บอร์ดอยู่
เอ้าลืมเปิดไมค์ ยามีสองหลอด
สวย
เหลือหลอดหนึ่งละเหลือหลอดหนึ่งละ
เฮ้ยทำไมเหลือหลอดนึง
เพื่อนใช้เพื่อนใช้
อะไรกันครับฉันใช้ไปทำเพื่ออะไรทุบเครื่อง
มันเจ็บไงมันเจ็บ
อ๋อไม่ก็ติดเครื่องอยู่ไม่ใช่เหรอ มันไม่รู้หรือว่าเกมนี้เขาติดเครื่องแล้วมันแบบว่าเพิ่มเลือดอะ
อืม อาจจะไม่รู้ก็ได้พี่
กระซิบขามที่ข้างหูมัน
โอ้ยช่วยด้วย โอ้น้ำมนต์บักอีกแล้วไอติมทำไมไม่โยนน่ะ มีดอะ หนูไปพาหัวใครฮะ
ว้ายอย่าโอ๊ตอย่าทำอย่างนี้นะไหมหลายเฮ้ย หอมแรงรอเกาะไอ้นายสัตว์ กูก็ไปอยู่เล่นกับมึงแล้วอย่างนั้นอ่ะโกงเกิน มึงจะเปิดเกาะตีกูน่ะเฮ้ยไม่เอาอย่างเงี้ยไม่ดี เฮ้ยไม่โดนเหรอ เฮ้ยน้ำมนต์สองแต่ว่าปาได้หนึ่งครั้ง ขอบคุณ
อย่างนั้นแหละพี่
ระยะทา
เปิดเกาะเปิดเกาะ
ง ที่ทำให้เราต้องห่างไกล
อุ้ยอุ้ยมันสวน
ใจ เธอเหมือนกัน
หาของก่อน
ที่เธอเลือกจากฉันไปแสนไกล
ยาเหลืออีกหลอดนะบ้านเล็กอ่ะเอ้ยไม่ใช่บ้านเล็ก ศาลา
คุณเวลาที่ฉันนั้นไม่มี เรา ขอบคุณ
พี่พัดน้ำมนต์
อารมณ์อ่อนไหวที่เมื่อเธอ เฮ้ยใครมันมาขนาดนั้นแหละ ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเจอเลย
เห็นฉันไม่มีของในมือไล่ใหญ่เลย
<laughs> รู้จักคำว่า safe zone ไหมหนุ่ม โอ้โหโอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ยไม่พันกันเยอะแยะมากมายเลยสายสิญจน์
ออกแต่สายสิญจน์ เออไม่แล้วฉันประเด็นคือตอนเนี้ยเปิดออกแต่สายสิญจน์เว้ย
<laughs> หรอ สวย
เปิดกล่องแล้ว
แม่งเอ้ย
เดี๋ยวเจอเลย
อย่าบังกูขอร้อง มึงลงไปข้างล่างเพื่อ
คำสองคำสอง
ไหนอะ
อยู่ที่ฉัน
อยู่ตรงไหนล่ะ
สะพานบนกำลังกลางกลางละกลางละ
โอ้
เปิดเกาะเปิดเกาะโอ๊ย ของหมดยัง
เออโดดไปดิ ยืนนิ่งหรอ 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 หมดแล้ว
หมดตุ่มอย่างเดียวแหละ
ของกูหมดแล้ว
หาของแป๊บรอแป๊บ อันติมา พี่ ใครวะน่ะ
อุ้ยสายสิญจน์อีกแล้ว
โอ๊ย น้ำมนต์ไม่ใช่น้ำมนต์
เว้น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  เว้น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  เสียโซน
พี่ฉันจะไปใช้ยา
ใช่เลย วาย
ไม่รู้ใช้ไปยัง
วายเพื่อนรัก
ใช้ด้วย
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่แม่งมันโดดโอ่งอ่ะไม่มองเหี้ยอะไรทั้งสิ้นเลยนะ ผีไม่ได้ตามก็ยังโดดไอ้เหี้ย ไอ้ตีม นายนี่มัน ใจอ่อนแอเหลือเกิน ไอ้เหี้ยนี่ตายอีกอะ
อีกแล้วเหรอ
เคยถามไหมว่าตัวเองเกิดมาเพื่อทำไม
แป๊บนึงฉันจะไปเปิดประตูตัวเองละ
โอเค กูก็ชอบอยู่ไอ้เหี้ย
พี่ประคำสองทิ้งไว้ตรงกลาง
อารมณ์อ่อนไหวที่เมื่อเธอ
ไม่มา อยู่ไหน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไป
โอ๊ยเกาะโอ้ อยู่
กูฆ่าไม่ได้ เหี้ย
พี่พัดทิ้งประคำไว้อะ
จริงไว้ไหนอะ
นั่นแหละตรงกลาง ฆ่าไม่ได้หรอกหาของไม่ได้
มันเรื่องมันเพิ่มอีก160อ่ะ
เออออกไหมล่ะ
เดี๋ยวเพิ่งก็ได้ พี่ยังเล่นไหวอยู่เฮ้ยพี่มีปะเฮ้ยพอละฆ่าได้น่ะ
เปิดประตู99 ไว้แล้ว
ก็ก่อนเหี้ย
เดี๋ยวไปเปิดประตู99ทิ้งไว้ให้หลายๆอันแล้วกัน
เชี่ยมันรอกอ โอ้โหเว้ยแน่ โอ้โหแม่งรอแต่เกาะไอ้เหี้ยเอ้ย
พี่เอายาป่ะ
อยากได้อยู่
มีอยู่อันนึง กำลังวิ่งไปให้ ห้องเดิมอ่ะไป
ฟาร์มไม่เรื่อยอะไรก็ได้นะฟ้าเดี๋ยวพี่ต่อย
ฟาร์มอยู่ฟาร์มอยู่
พี่จะเริ่มซัดมันละเมื่อกี้พี่เลือดน้อยพี่เลยไม่ได้ซัดตอนมันอันเนี้ย
เปิดไม่ค่อยได้ประคำว่ะ
เห็นแล้ว
ได้แล้วประคำสามพี่เอาไปเลย
เฮ้ยเพื่อนมันติดสายสิญจน์สวย
เฮ้ยใส่สินใส่สินใส่สินโอเคโอเคเยี่ยมเพื่อนเยี่ยมเยี่ยม ไปไปไป
ประคำประคำเอา
แปด
เอาดิตีกูดิตีกูดิมาดิ เอาดิเอาดิฟ้า
โอ้ stamina หมด
เอ้ยก็มาดิวะ
เออแค่นั้นแหละ
เหนื่อยเลยปั๊บ เคยถามตัวเองว่าไหมออฟมึงเกิดมาเพื่ออะไร <laughs> ไปตายไม่พักเลย
แป๊บนึงนะพี่